สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโบลิ่งอีกครั้งนะคะ ในรายการ TK Teen รายการที่นำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจของคนวัยทีน และในวันนี้ค่ะรายการของเราก็ยังคงมีเรื่องราวดีๆ ที่มีสาระโดนใจวัยทีนมาฝากกันอีกเช่นเคย จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างนั้น ไปชมตัวอย่างพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
Teens Talent ไปพบกับ 2 นักเรียนไทย ที่สามารถคว้าเหรียญทองในการแข่งขันดาราศาสตร์ และฟิสิกส์ดาราศาสตร์ โอลิมปิกระหว่างประเทศ ช่วง Teen Style ไปฟังบทเพลงพระราชนิพนธ์เพราะๆกับวง TPO วงออเคสตรามืออาชีพระดับประเทศ และในช่วง TK Teen พบกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อเด็กและเยาวชน อุทยานการเรียนรู้ TK Park
เพื่อนๆ คะมนุษย์กับดวงดาวนะเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกันมาอย่างยาวนานมากๆแล้วนะคะ จนเราไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้ค่ะ เพราะเหตุนี้เองนะคะจึงเกิดศาสตร์ต่างๆ มากมายเลยที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันของมนุษย์ ยกตัวอย่างเช่น การใช้ดวงดาวเป็นเครื่องบอกเวลานะคะ หรือแม้แต่การใช้ดวงดาวเป็นปฏิทินในการบอกฤดูกาลต่างๆ อย่างแม่นยำค่ะ แต่ว่านอกจากนั้นแล้วนะคะ ยังมีอิทธิพลไปจนถึงความคิดความเชื่อ ในเรื่องของการสร้างสถาปัตยกรรมโบราณต่างๆ มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสโตนเฮนจ์ของประเทศอังกฤษนะคะ หรือแม้แต่การสร้างปราสาทหินพนมรุ้งในประเทศไทยของเราเองค่ะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ ท้องฟ้าที่เรามองเห็นนะคะ ยังมีเรื่องราวต่างๆ มีสิ่งต่างๆ ให้เราค้นหาได้อีกมากมายเลยค่ะ ตั้งแต่ที่เราค้นพบว่าโลกของเราเป็นเพียงแค่ดาวดวงเล็ก ๆ ในจักรวาลเท่านั้นค่ะ
Teen Challenge
เพื่อนๆ คะแต่เดิมนะคะ วิชาดาราศาสตร์นะเป็นเรื่องของการดูดาวแต่เพียงอย่างเดียวค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยศาสตร์นี้กำลังมุ่งหน้าไปในทางของฟิสิกส์ดาราศาสตร์มากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งก็ทำให้ขอบข่ายของการวิจัย ขอบข่ายของการหาความรู้เนี่ยขยายตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเป็นเหตุผลหนึ่งค่ะที่ทำให้เด็กไทยหันมาสนใจวิชาดาราศาสตร์มากยิ่งขึ้น เหมือนกับน้องๆทั้งสองคนที่นั่งอยู่ข้างๆกับโบลิ่งตอนนี้แล้วค่ะ เขาบอกว่าสองคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะโบลิ่งเพิ่งทราบว่าทั้งสองคนเนี่ยได้รับรางวัลของดาราศาสตร์โอลิมปิกที่ผ่านมานี้เองใช่ไหมคะเป็นการแข่งขันยังไงบ้างคะอันนี้
อ๋อใช่ครับ ชื่อเต็มก็คือ International Olympiad on Astronomy and Astrophysics เป็นการแข่งขันดาราศาสตร์และดาราศาสตร์ฟิสิกส์โอลิมปิกระดับโลก
ค่ะครั้งนี้นะคะจัดขึ้นที่ประเทศไทยด้วยค่ะใช่ไหมคะ
ครับจัดที่เชียงใหม่ครับ
ค่ะ
องค์กรหลักที่ทำการจัดก็คือเป็นของรัสเซียครับ
ค่ะ
ปีต่อมาคือปีของเราเป็นปีที่ 4 ครับ ประเทศไทยได้จัดตั้งการแข่งขันดาราศาสตร์ และฟิสิกส์ดาราศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศขึ้นเป็นครั้งแรกจึงเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ
อะไรเป็นที่มาที่ไปทำไมเราถึงมาสนใจกับดาราศาสตร์คะ
ดูรูปภาพจากในหนังสือบ้างดู หนังสือพวกหนังสือการ์ตูนบ้างอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อยากจะมาสังเกตดวงดาวจริงๆอะครับว่ามันเป็นยังไง
สำหรับตัวผมนั้นก็
ค่ะ
คล้ายๆของสุวรรณก็คือว่าแบบเกิดความสนใจในตอนเด็กแล้วก็ ด้วยความอยากรู้ก็เลยไปอ่านหนังสือในห้องสมุด เคยได้ยินว่ามันมีดาราศาสตร์โอลิมปิกแข่งอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นยังประเทศไทยยังไม่ส่งไปก็เลยแอบหวังเล่นๆว่า
ค่ะ
<laughs> ฉันคงได้เป็นตัวแทนบ้างนะ
โอ้แล้ววันนี้ก็ได้เป็นจริงๆด้วย
ครับ
ตอนแข่งขันเนี่ยแอบหวังกันบ้างหรือเปล่าแอบคิดบ้างหรือเปล่าว่าเฮ้ยต้องได้รางวัลอะไรกลับมาสักรางวัลหนึ่ง
ตอนนั้น รู้สึกว่าจะเครียดมากจนแทบจะไม่ได้หวังอะไรเลยครับ
ในตอนแรกๆยอมรับว่าเข้าไปแข่งรู้สึก กดดันมากๆเพราะว่า
ค่ะ
หนึ่งเราเป็นเจ้าภาพสองก็คือประเทศที่มาแข่งก็ล้วนแต่มีประวัติศาสตร์ทางด้านดาราศาสตร์มายาวนานหลายประเทศนะครับถ้าเกิดพูดในเรื่องการแข่งขันก็คงจะเรียกว่าเป็นคู่แข่งนะครับ เป็น
อืม
คู่แข่งที่น่ากลัวอยู่หลายประเทศนะครับ
แล้วตอนแรกคิดไหมว่าเฮ้ยทำโจทย์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยต้องได้น่ะ เหรียญอะไรก็ยังดีหรือว่าไม่คิดเลยแล้วมันเซอร์ไพรส์ได้ขึ้นมาเอง
ก็คือความรู้สึกในตอนนั้น แต่ละคนรู้สึก ถ้าเราออกมาจากห้องสอบแล้วเราเหมือนจะมาเอา เฮ้ยเราผิดตรงจุดนั้นจุดนี้เอามาอภิปรายกันอย่างนั้นมากกว่าว่าเราผิดกันยังไง
ค่ะ ก็คือเหมือนกับยังไม่ได้หวังแต่ออกมาแล้วก็เป็นที่หนึ่ง
ยังไม่ระวังเหมือน เวลาเราออกมาจากห้องสอบปกติที่โรงเรียนนะครับเราก็จะเราผิดข้อนี้เราผิดข้อนี้อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ เพื่อนๆคะนี่โบลิ่งขอบอกเลยเห็นนั่งอยู่อย่างนี้ไม่ใช่ธรรมดาค่ะโดยเฉพาะเอกเลยได้คะแนนสูงสุดจากผู้ร่วมเข้าแข่งขัน
มัน
86 คนจาก 21 ประเทศโอ้โหก็นับว่าเยี่ยมมากๆเลยอ่ะปรบมือให้ค่ะสองคนเลยนะอย่าน้อยใจปุณเก่งเหมือนกันอ่ะชักอยากจะเห็นแล้วค่ะว่าเจ้าข้อสอบที่ว่าเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวช่วยสาธิตให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโปรแกรมอะไรเอ่ยค่ะน้องเอก
ครับก่อนอื่นก็โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่จำลอง
ค่ะ
ท้องฟ้าเข้ามาอยู่ในคอมพิวเตอร์เหมือนกับโปรแกรมของเป็นท้องฟ้าจำลองครับสมมุติถ้าเราได้มีการตั้ง
ค่ะ
วันเวลา แล้วก็สถานที่ในโปรแกรมนี้ก็จะแสดงในสิ่งที่เราจะเห็นในท้องฟ้าถ้าเราไป
อืม ค่ะ
สังเกตการณ์อยู่ข้างนอก
อย่างนี้ก็เท่ากับว่าโปรแกรมนี้ก็ช่วยสามารถคาดเดาการเคลื่อนที่ของดวงดาวได้ด้วยทำให้เราได้รู้ว่าแต่ละวันมันจะเป็นยังไงได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคค่ะ
ก็ยกตัวอย่างว่าเช่นข้อสอบที่ถามว่าให้เอา กาแล็กซี่แอนโดรเมดาให้อยู่ในขอบเขตของกล้องสายสองตาครับ
แล้วเขาก็บอกว่า ให้สเก็ตภาพ Galaxy Andromeda นี้ แล้วก็มาสเก็ตภาพให้เป็นสีเทาๆ เป็นแรงเงาตรงนี้ปึ๊บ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 แล้วก็ต้องเรียงตัวให้ถูกด้วย อย่างเช่น อย่างจะเห็นว่าอันนี้มันจะค่อนข้างเบี้ยวไปทางด้านซ้ายนิดนึง
ค่ะ
เราก็ต้องสเก็ตว่ามันเบี้ยวไปทางด้านซ้าย แล้วก็ดูให้ตรงกับทิศ ถ้าเกิดสมมติถ่ายจากกล้องฮับเบิล ที่อยู่บนอวกาศตรงนี้จะเห็นเป็นสีฟ้าเลย คือมันจะเป็นดาวเกิดใหม่เยอะมาก
อืม
ไอ้ดาวเกิดใหม่จะเห็นเป็นสีฟ้า
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นดาวใกล้ตายพี่หมอบอกคือมักจะเป็นสีแดง
อืมค่ะแต่ความจริงขอบอกก่อนเลยนะคะว่าอันนี้เนี่ยเป็นแค่ใช้ในการฝึกฝนแล้วก็ฝึกประสบการณ์ของเราเท่านั้นเองความจริงแล้วพอถึงสนามสอบเนี่ยมีแค่ท้องฟ้า
และกล้อง
แล้วก็กล้องกระดาษดินสอที่อยู่ในมือเท่านั้นเองมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยอนาคตอยากจะเป็นนักดาราศาสตร์กันบ้างหรือเปล่าคะ
ผมก็มีความคิดว่าจะอยากเป็นเหมือนกันแต่ว่ายังลังเลอยู่ว่าจะทำเป็นงานหลักหรือจะเป็นงานรอง
อืมแล้ววงการดาราศาสตร์ในบ้านของเราก็คือมีเปิดรองรับกับอาชีพนี้มากเพียงพอไหมคะ
ยังไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าก็มีเริ่มเปิดทุนแล้วแต่ว่า
อืม ค่ะ
ก็เพียงแค่2-3ทุนเอง
ครับก็จากประสบการณ์ที่ได้ไปแข่งขันมาต่างๆก็ทำให้ผมพอจะ ค้นหาตัวเองได้บ้างแล้ว อยากจะใช้เวลาในการค้นหาตัวเองต่อไปอะครับแต่ว่ายังไงก็คือ
ค่ะ
เราก็คงจะต้องศึกษา อันนี้อยู่แล้วอย่างจริงจังนะครับ อย่างจบมาเราก็อาจจะเป็นนักวิจัยใน องค์กรทางด้านดาราศาสตร์ต่างๆก็ได้
คือยังไงก็ยังอยากทำงานแล้วก็รักผูกพันกับด้านนี้สุดท้ายแล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงเพื่อนๆบ้างหรือเปล่าคะ
ก็ อยากจะเรียนว่าการแข่งขันโอลิมปิก ดาราศาสตร์หรือว่าผมคิดว่าเป็นวิชาด้วยก็ เป็นการเหมือนกับเราได้ มาค้นหาตัวเองนะครับว่า เรามีความ ชอบแล้วก็มุ่งมั่นในสิ่งที่เราจะทำเราใช้ความใฝ่รู้ของเราในการที่จะทำสิ่งนั้นให้มันดีที่สุดครับ
เราไม่จำเป็นต้องมาสอบโอลิมปิกอย่างนี้ก็ได้ อาจจะแบบ ค้นหาตัวเองในด้านอื่นขอให้ทำงานที่เรารักเราชอบแล้วกันก็ขอให้ตัดสินใจดีๆไม่อยากให้ตามกระแสเท่าไหร่
ตัดสินใจอะไรก็ดูจากตัวเรานะคะถามว่าชอบอะไรแล้วก็ค่อยทำสิ่งนั้นค่ะแล้วก็ถ้าเกิดมีเวทีดีๆแบบนี้เปิดก็ลองลงสมัครดูชนะก็ดีถือเป็นการค้นหาตัวเองแต่ถ้าเกิดไม่ชนะมันไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งน้องปุณแล้วก็น้องเอกมากเลยขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
โอ้สวัสดีครับ อุ้ยทำไมเราดูโทรมอย่างนี้ล่ะครับ คือเราเพิ่งตื่นหรือว่ายังไม่ได้นอนครับ
ยังไม่ได้นอนเลยค่ะหมอช่วงเนี้ยสอบก้ลางภาคเนี่ยก็เพิ่งอ่านหนังสือเสร็จอะค่ะหมอ
โอ ย อ๋อครับงั้นเชิญนั่งก่อนนะครับ คืออ่านหนังสือเยอะขยันก็ดีนะครับแต่เราได้พักผ่อนบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ก็เนี่ยอ่านหนังสือจนดึกทุกวันเลยอะค่ะแต่ก็ไม่สบายมากค่ะเพราะว่าพอง่วงก็ไปชงกาแฟไงคะหมอ
อ๋อครับ อ้าว แล้วงี้เราไปเรียนรู้เรื่องเหรอครับ
ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกค่ะยิ่งกลับมาทวนเองที่บ้านนะคะยิ่งงงเข้าไปใหญ่เลยอะค่ะคุณหมอกลุ้มใจจริงๆเลย
อืม อ้าว โอ้โฮอย่างงี้ก็แย่นะครับเนี่ยเอาอย่างงี้นะครับหมอมีหนังสือดีๆมาแนะนำให้ นี่เลยครับ
เข็นครกลงเขา
ดูครับ
เขามีแต่เข็นครกขึ้นภูเขาไม่ใช่เหรอคะหมอ
อืม หนังสือเล่มนี้นะครับ เข็นครกลงเขาของคุณหญิงจำนงศรีหาญเจนลักษณ์นะครับ ซึ่งจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์อมรินทร์ด้วยครับ
อืมคุณหญิงจำนงศรีเนี่ยที่เขาเขียนคอลัมน์ Well-being ในหนังสือ Health and Cuisine ใช่ไหมคะหมอ
ใช่ครับ และหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็รวบรวมจากบทความในคอลัมน์นั้นแหละครับและจากหนังสือต่างๆ อีกรวม 35 เรื่อง
อืม
อยู่ในหนังสือเล่มนี้หมดเลย ที่จะช่วยให้เราปรับสภาพการดำรงชีวิต ปรับมุมมองความคิด เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ และทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยครับ
อืมแต่ก็จริงนะคะเข็นครกลงเขามันง่ายกว่าตั้งเยอะทำไมเราต้องไปเหนื่อยเข็นครกขึ้นภูเขาด้วยล่ะคะคุณหมอ
อ้าว หมอว่าบางทีเราไปเข็นครกขึ้นภูเขาเนี่ย จริงๆอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆก็พอเข็นครกลงภูเขาเลยก็ได้นะครับ
อ๋อหนูเข้าใจแล้วค่ะที่หมอพูดต่อไปนี้นะคะหนูจะกลับไปเปลี่ยนเป็นนอนให้ไวตื่นให้เร็วทบทวนหนังสือ
ดีครับ ถูกครับ ดีครับ ใช่เลย
หนูก็จะได้ไม่ต้องหักโหมจะไม่มีเวลาอ่านหนังสือเลยอะค่ะหมอ
ใช่ครับและที่สำคัญเนี่ย เราพักผ่อนได้เยอะนะ ขอให้เราสอบได้ที่หนึ่งเลยนะ สาธุ
สาธุ หนูต้องกลับไปนอนแล้วล่ะค่ะคุณหมอง่วงมากเลยอะค่ะ
อ๋อ ครับเดินทางดีนะครับเดี๋ยวจะเป็นลมล้มพับใครเข้า
ค่ะค่ะ ค่ะลานะคะคุณหมอ
เดินทางดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หมออยากจะชวนให้เพื่อนๆทุกคนมาอ่านดีกว่านะครับ